ถ้าฝ่ายแดงชนะยายถวินอัดฉีด 1,000 บาท โอ้ บาทจรนเลย เมื่อกี้ใครชนะให้ยกที่หนึ่ง ฝ่ายแดงชนะต่อไปยกที่สอง เฮ้ยฟังครูก่อน เอ็งทำขาแบบนี้แน่เฮ้ยไอ้น้ำเงิน มาฟังครูก่อน เนี่ยไอ้เธอจึงอย่างแก มันจะได้ไม่ตกเวลามันห้อยมาก็ต่อยกันที่ข้างล่าง แน่มันจะเลือกจึงมัน ยกที่สอง ขยับไปอีกขยับไปอีกไอ้น้ำเงินขยับไป ไอ้แดงขยับไปอีกไอ้แดงขยับไป เอาละเสมอกันแล้วดิ เสมอกันแล้วดิ นี่ ตอนนี้ราคาต่อรองยังไงตอนนี้ เสมอกันแล้วนี่ โอ้โห ตอนยกที่หนึ่งนั้น